สวัสดีครับ <coughs> เราจะมาเริ่ม บทแรกนะครับในเรื่องของหลักการพื้นฐานของทฤษฎีสัมพัทธภาพนะครับ ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษนะครับเน้นว่าเป็นส่วนของทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษนะ ก็คือ เราจะ พูดถึงนะว่า ตัวทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง นะครับ แล้วก็มันจะมีผล อะไรบ้างนะครับ ตัวทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษเนี่ยนะครับ หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า Special Theory of Relativity เนี่ยนะครับ เกิดขึ้นเมื่อประมาณ ไม่ใช่ประมาณนะนะ ไอน์สไตน์คนที่ คิด ทฤษฎีนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็คือนักวิทยาศาสตร์ที่ถือว่ามีชื่อเสียงที่สุดตลอดกาลคนหนึ่งนะครับก็คือ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ นะครับ นะครับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ ซึ่งเขา ตีพิมพ์ผลงาน สองชิ้นนะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดกำเนิดนะครับของทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษนะในปีคศ หนึ่งเก้าศูนย์ห้า นะครับในปีคศหนึ่งเก้าศูนย์ห้า นะฮะ ตัว ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นจาก ความจะใช้คำว่าความไม่ลงรอยกัน นะครับของ ทฤษฎี ทางฟิสิกส์ที่สำคัญ สองทฤษฎีในยุคนั้นนะครับก็คือช่วงยุคก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อย คศหนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยนะครับก็คือ ทฤษฎี กลศาสตร์ แบบเดิม หรือกลศาสตร์แบบของนิวตัน นะครับภาษาอังกฤษก็คือ Classical Mechanics กับ ทฤษฎีที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ ทฤษฎี แม่เหล็ก ไฟฟ้านะครับซึ่งภาษาอังกฤษก็คือ Electro Magnetic Theory นะครับซึ่งทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมีมีคนพัฒนามาเยอะนะครับ ถ้าเราเรียนในฟิสิกส์พื้นฐานมาแล้วเราก็อาจจะได้ยินชื่ออย่างเช่นเกาส์นะครับแอมแปร์ นะ บิโอซาวาสชื่อมีชื่อเยอะแยะโวลต์นะครับอะไรเยอะแยะเลยแต่ว่าในที่สุดเนี่ย ความรู้พวกนี้ถูกสรุป มาเป็นความรู้ก้อนเดียวกันโดย นักวิทยาศาสตร์ ที่สำคัญสองท่านนะครับก็คือไมเคิลฟาราเดย์กับ แม็กซ์เวลล์เจมส์เคิร์กแม็กซ์เวลล์นะครับ ก็พัฒนาจนกลายเป็นทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้าที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน ในช่วงก่อนปี หนึ่งเก้าศูนย์ห้า หรือใน ช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า นะคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า เนี่ย เรามีนักฟิสิกส์มีกลศาสตร์แบบเดิม มีทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้า จากสองอันเนี้ยเราคิดว่าเราอธิบาย ทุกอย่างได้แล้วนะเรารู้หมดแล้วว่าอะไรเป็นอะไร นะตัวกลศาสตร์แบบเดิมเนี่ยมันก็สามารถจะไปอธิบายปรากฏการณ์หลายๆอย่างซึ่ง เบื้องต้นอาจจะดูเหมือนว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ กลศาสตร์เลยอย่างเช่นความรู้เกี่ยวกับทางด้านอุณหพลศาสตร์หรือเทอร์โมไดนามิกซึ่งเราก็สามารถอธิบายอะไรหลายๆอย่างโดยใช้กลศาสตร์แบบเดิมได้ นะครับ ในขณะที่ทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้าก็เกี่ยวข้องกับ ปรากฏการณ์ทางไฟฟ้าแม่เหล็กแต่ว่ามันก็ขยายไปถึงเรื่องอื่นๆนะเช่นเรื่องทางแสงทางด้าน ออปติกส์นะซึ่งก็ จากทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้าของแม็กซ์เวลล์เนี่ยมันพิสูจน์ว่าสนามไฟฟ้ากับสนามแม่เหล็กเนี่ย สามารถจะแผ่ออกไปได้ในรูปของคลื่นและมีความเร็วเท่ากับความเร็วแสงซึ่งต่อมาก็มีคนพิสูจน์ว่า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันมีจริงนะครับแล้วก็มีสมบัติเหมือนกับแสงทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นไอ้ความรู้ทางแม่เหล็กไฟฟ้าก็ขยายไปครอบคลุม ประเด็นเรื่องของ เรื่องของแสงเรื่องออปติกนะครับแล้วก็ปรากฏการณ์อื่นๆอีก นะครับ เยอะแยะแต่ประเด็นคือว่าไอ้สองทฤษฎีนี้ เราจะอธิบายมัน บนหลักการพื้นฐานหรือ ร่วมกันได้อย่างไรนะครับตัวทฤษฎีกลศาสตร์แบบเดิมเนี่ยมาก่อนเพราะฉะนั้นนักฟิสิกส์เชื่อว่าเมื่อมันมีทฤษฎีใหม่ขึ้นมาก็คือตัวทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันน่าจะสามารถจะอธิบายโดยใช้แนวความคิดทางกลศาสตร์ได้นะครับแต่ปรากฏว่าเมื่อพยายามจะทำอย่างนั้นมันเกิดข้อขัดแย้งกันเกิดขึ้น นะครับ หรือ เราอย่าใช้คำว่าขัดแย้งเลยเราเรียกว่าเป็นความ ไม่ ลงรอย กัน นะครับ เกิดความไม่ลงรอยกันของทฤษฎีสอง ทฤษฎีนี้ นะครับมันก็เลยทำให้ ต้องมีการพยายามหาทางออกนะครับก็มีคนหาทางออกให้กับสองทฤษฎีนี้มากมายแต่ว่ามันก็ไม่ไม่ไม่สำเร็จนะครับไม่สำเร็จในความหมายที่ว่าอาจจะใช้ได้บ้างในกรณีเฉพาะนะแต่ว่าไม่ได้ให้ภาพรวมที่ สวยสดงดงาม ในการ หาจุดร่วมของสองทฤษฎีนี้จนกระทั่งมาถึง มือของ ไอน์สไตน์นะครับซึ่งไอน์สไตน์ก็ สร้างอย่างที่บอกนะครับว่าทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษขึ้นมาแต่ว่าการที่เราจะทำให้สอง สาขานี้มา ลงรอยกันเนี่ยมันก็แลกมาด้วยกับการที่เราต้องปรับแนวความคิดอะไรหลายๆอย่างโดยเฉพาะยิ่งที่เกี่ยวข้องกับ ภาษาอังกฤษคือเราใช้คำว่า space and time นะหรือ อวกาศและเวลานะหรือใช้ใช้คำไทยก็คือกาละและเทศะกาละก็คือเวลาเทศะก็คืออวกาศนะครับ นั้น ต้องปรับเปลี่ยนความคิดซึ่งหลายๆอย่างมันเป็นสิ่งที่มันไม่เป็นไปตาม สามัญสำนึกหรือสิ่งที่เราพบเห็นในประสบการณ์ในชีวิตประจำวันมันก็เลยทำให้ทฤษฎี สัมพัทธภาพเนี่ย เป็น ทฤษฎีที่ สำหรับคนทั่วไปเนี่ยถ้าไม่ไม่ได้ไม่ได้เรียนฟิสิกส์ลงไปลึกเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันมันเป็นอะไรที่ แปลกแล้วก็ ไม่น่าเชื่อนะครับแต่ว่า ผลของทฤษฎีสัมพัทธภาพเนี่ยถูกยืนยันมากมายนะครับโดยการทดลอง นะ เพราะฉะนั้น เราปัจจุบันเราจึงยอมรับว่าทฤษฎีสัมพัทธภาพเนี่ยเป็นทฤษฎีที่ ถูกต้องนะครับแล้วก็ ครอบคลุมนะกลศาสตร์แบบเดิมนะและสามารถจะทำให้ไอ้สองทฤษฎีเนี้ยกลศาสตร์แบบเดิมกับทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันมาลงรอยกันได้ นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นก็คือประเด็นของทฤษฎีสัมพัทธภาพซึ่งเราจะพูดถึงในรายละเอียดต่อไปนะครับแต่ว่าอันนี้พูดไว้ก่อนเลยเพราะว่าเราคงไม่ได้ไปพูดถึงรายละเอียดของสิ่งที่จะพูดถึงต่อไปนี้ก็คือว่า หลังจากปี หนึ่งเก้าศูนย์ห้า เนี่ยนะครับไอน์สไตน์ก็คิดต่อวิจัยต่อ แล้วก็ขยายแนวความคิดของทฤษฎีสัมพัทธภาพออกไป อย่างเรื่องอีกเรื่องหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้ในปัจจุบันก็ยังคงเป็นประเด็นที่นักฟิสิกส์ยังศึกษาอยู่ก็คือขยายไปถึงเรื่องของ แรงโน้มถ่วง นะครับโดยไอน์สไตน์ชี้เห็นว่า เมื่อเราขยายแนวความคิดไปถึงแรงโน้มถ่วงแล้วเราพบว่าแรงโน้มถ่วงเนี่ยนะมันก็โยงมาหาสิ่งที่เรียกว่า space time อีกครั้งหนึ่งนะแต่คราวนี้ไปไกลกว่าก็คือเราบอกว่าการบิดเบี้ยวของ space time เนี่ยเป็นผลที่ทำให้เกิดแรงโน้มถ่วงเกิดขึ้นนะครับตัวทฤษฎีนี้ คือทฤษฎีที่เราเรียกว่าทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปนะ General Relativity นะ General Theory of Relativity นะครับซึ่งเป็นการขยายแนวความคิดของ Space Time นะออกไปจนครอบคลุมเรื่องของ แรงโน้มถ่วงนะครับแต่ว่าทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปเนี่ยค่อนข้างจะยากนะครับ ไอน์สไตน์ใช้เวลาพัฒนาจากทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษไปเป็นทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปสิบปีก็คือในปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า ที่ไอน์สไตน์ประกาศตัวทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปเพราะฉะนั้น ลองนึกภาพดูว่าคนระดับไอน์สไตน์ใช้เวลาถึงสิบปีในการพัฒนาทฤษฎีนี้เพราะฉะนั้นคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆสักเท่าไหร่และเราก็คงจะไม่ได้พูดถึง ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปในรายละเอียดนะครับถ้าใครสนใจ มันก็จะมีวิชาทฤษฎีสัมพัทธภาพ ผมเข้าใจว่าน่าจะพูดถึงทั้งทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษแล้วก็ทั่วไปเป็นหนึ่งคอร์สเลยนะเป็นหนึ่งวิชาเลยนะหนึ่งรายวิชาเลยนั้นใครสนใจสามารถจะไปเรียนได้แต่ว่าในที่นี้เราจะเน้น เฉพาะทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเราบอกว่าทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษคือการทำให้ทฤษฎีสองทฤษฎีนี้มันมาลงรอยกันนั้นเดี๋ยวในตอนต่อไปเราก็จะพูดถึงว่าแล้ว กลศาสตร์แบบเดิมมันพูดอะไรไว้ นะสั้นๆนะเพราะว่าจริงๆกลศาสตร์แบบเดิมก็เป็นเนื้อหาที่ใหญ่มากนะสามารถจะเรียนได้ สองสามวิชาได้เลย นะแต่เราก็จะเอามาเฉพาะประเด็นหลักที่มันเกิดความไม่ลงรอยกับทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้าก็เป็นวิชาใหญ่มากที่สามารถจะเรียนได้เป็นสองสามวิชาเลยแต่เราจะเอาเฉพาะประเด็นที่มันไม่ลงรอยกับกลศาสตร์แบบเดิมและเราถึงจะเข้าไปสู่จุดที่ ไอน์สไตน์ได้เสนอทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษเพื่อทำให้สองทฤษฎีนี้มันลงรอยกันนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะดูกันในตอนต่อไป